สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านสะกดคำสระอกันค่ะ สระอ อ่านออกเสียงว่าอ เป็นสระเสียงยาว วิธีการเขียนสระอนะคะ เริ่มจากการเขียนหัวเหมือนกับสระตัวอื่น แล้วจึงลากเส้นตามทิศทางของลูกศรเหมือนกับพยัญชนะออ่างค่ะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างการเขียนสระอมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สระอ เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น คอ อ คอ ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว สระอจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่น คอ ลอ อ คลอ พยัญชนะที่อยู่หลังสระอ เรียกว่าตัวสะกด เช่น มอ อ งอ มอง บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัวและมีตัวสะกด เช่น คอ ลอ อ งอ คลอง ถ้ามีรอเรือเป็นตัวสะกด สระอจะลดรูปหายไป ตัวอย่างเช่น พอ อ รอ พร มาฝึกอ่านสะกดคำสระอกันค่ะ ซอ สะกดว่า ซอ อ ซอ คอ สะกดว่า คอ อ คอ นอ สะกดว่า นอ อ นอ รอ สะกดว่า รอ อ รอ หลอ สะกดว่า หอ ลอ อ หลอ หมอ สะกดว่า หอ มอ อ หมอ หอย สะกดว่า หอ อ ยอ หอย ทอง สะกดว่า ทอ อ งอ ทอง คำว่ากร สะกดว่า กอ ร กร เด็กๆสังเกตไหมคะว่าออ่างหายไปไหน ก็เพราะคำนี้ผสมสระอและสะกดด้วยรอเรือนั่นเองค่ะ คำที่ผสมสระอและสะกดด้วยรอเรือ ออ่างจะลดรูปหายไป เวลาอ่านออกเสียง ออกเสียงว่ากอนกร เหมือนนอหนูสะกดนะคะ แต่เวลาเขียนเด็กๆจะต้องเขียนพยัญชนะต้นคือกอไก่ สะกดด้วยรอเรือค่ะ อ่านว่ากรค่ะ คำนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ คำว่าสอน สะกดว่า สอ อ รอ สอน เด็กๆสังเกตไหมคะว่า ออ่าง ลดรูปหายไปเลยค่ะ ก็เพราะว่าคำนี้ผสมสระอและสะกดด้วยรอเรือนั่นเองค่ะ เวลาออกเสียง ออกเสียงว่า สออนสอน เวลาเขียนนะคะ เด็กๆจะเขียนด้วยพยัญชนะ สอศาลาสะกดด้วยรอเรือ อ่านว่าสอนค่ะ พลอย สะกดว่า พอ ลอ อยอ พลอย กลอง สะกดว่า กลอ องอ กลอง ต่อ สะกดว่า ตอ อ ตอ ไม้เอก ต่อ ท้อ สะกดว่า ทอ อ ทอ ไม้โท ท้อ หม้อ สะกดว่า หอ มอ อ หมอ ไม้โท หม้อ หน่อ สะกดว่า หอ นอ อ หนอ ไม้เอก หน่อ ป้อน สะกดว่า ปอ อนอ ปอน ไม้โท ป้อน เรามาฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันค่ะ ขอ งอ ทอด ตอบ หมอก หมอน ปลอบ ออน จอน คอน บ่อ ท่อ ช้อน น้อย ฟ้อง ดินสอ มะละกอ ลองกอง ทองหยอด กอดคอ หอยดอง มองหา กระป๋อง รองเท้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านและทบทวนบทเรียนกันนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว ไว้พบกันในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ